สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มารับน้องเอริสนะคะ น้องเอริสกับพี่พริกไทยมาโรงเรียน อีกหนึ่งวันวันสุดท้ายแล้วนะคะ แล้วก็ปิดเทอมแล้วจ้า ไปรับน้องกันจ้า โยโย่ ไปโยโย่เด็กน้อยไม่ยอมเดินค่ะ มาอย่างยางเลยคุณ ปิดเทอมน้อยแล้วนะคะ คุณครูก็เอาอัน งานที่เฮ็ดให้ตอน เอามาให้เบิ่งนะคะผู้ให้ผู้ปกครองเบิ่งว่าเฮ็ดงานอีหยังแหน่แต่ละมื้อถ้าเฮ็ดหยังระบายสี แล้วไปดูกันที่บ้านนะคะ โอ้เป็นสาวแล้วบ่อยากงาง ผลงานน้องเอริจ้า <laughs> โอ้ โอ้โห เอลิสก็ทำสวยจังเลย เอลิสเหรอทำเนี่ย เอลิสใช่ไหมทำ
Deux.
เดี๋ยวเอาตีนมาชี้ไหมล่ะเอามือตัว
Un, un,
จ้า
deux, trois.
ทั่วคุณเลย ตอบเพื่อนก็เอามาติด
Un, deux, trois.
ตัวสิกว่า เป
P,
โอเป
O, P,
ป๊อป
P,
มาละ บาโวเก่งจังเลยค่ะ
Pinette.